สำหรับกีตาร์เรคคอร์ด
ครับผม
ของเพื่อนของเทคอนสารของออยแสงสินของ
อย่าบอก เพื่อนพระอาจารย์เลยครับ
รถบ่มีน้ำมัน
อ๋อ
รถบ่มีน้ำมันนี่ชื่ออะไรนะ
จ๊อบเสกสรร
โอ้โห สุดยอด
ขออนุญาตนั่งนำนะ
รถบ่มีน้ำมัน
อันที่เฮานัดกัน
ยาวาจังสี่จังชัน
ไอ้ขอโทษเลยล่ะ
รถบ่มีน้ำมัน
เอาละเป็นไงฮะ ช่อง YouTube ของพระมหาสมปองตอนนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย
อย่าลืมนะฮะ กดเก้าอี้
กดอาสนะสงฆ์
แชร์กดแชร์
เอาละฮะอ่อน
กดสับต้นกับมะกรูด
เดี๋ยวนี้รู้จักใช้ไมค์สลามอนิกด้วยเหรอครับผม อืม
ท่านสมัยเด้อ
ทันสมัยด้วย
ธนาโมนิกเลยเด้อแต่ว่าโทรศัพท์คือเก่า
คือเก่าครับ
ผมมีเงินซื้อกล้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อถวายถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
จริงหรือเปล่า
ถวายเลยครับผม
คุณพูดแล้วนะ
รถเมย์ฮะ
ฮะ
นั่งได้หลายรูปนะฮะ
อะไรนะ
รถเมย์ครับผม
ทำไมต้องรถเมล์
เคยเป็นรถไฟแล้วมันยาว
ทำไมท่านนายกต้องซื้อเรือดำน้ำนะครับกองทัพเรือครับ
เคยซื้อเรือหางยาวแล้วมันขี่ไม่คล่องนะฮะ ขี่ได้เฉพาะลำคลองแสนแสบนะครับผม
โอ้โหพักเอิกลูกนี้
โดนเออ
กลางเอิกโอ้โหยแล้วตอกส้นสวยงามมากเลยฮะโอ้โหกีตาร์เรคคอร์ด
แต่ลูกนี้ยังคงอยู่ที่ ครับ
ขำอินลำฮะคนนะ
คนอินลำ ผมก็ลืมข่าวนะพระอาจารย์
คนอินลำนะ โอ้โห โดนนำไปสองศูนย์แล้วนะเนี่ย
เห็นไหมฮะ ผมบอกแล้ว
เมื่อไหร่ หัวหน้าทีมจะลง
เห็นไหมที่บ้านสิงห์กลับนี่ทุกอย่างเงียบหมดเลย จะกล่าวว่ากำเนิดการเกิด เป็นคนมาปะติสนนะคึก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 เอาละ
เขาสิเล็บสิ่งไหน
เล็บสิงใช่ไหมฮะ
โอ้แหล่มันพอใจละ
แหล่ได้ครับผม
ทำไมไม่เน่นขึ้นแหล่ด้วยบอโตเนี่ย
แหล่ครับหำแหล่ได้เป็นเน่นเป็นครับผม
เอาพวก
ครับ
อะเมื่อไหรจะเข้าคนบาทจะลงสนามอีกเนี่ย
ยังครับผมครับคนบัตรยังไม่ลงตอนนี้พักเที่ยงเอ้ยพักครึ่งครับผมตอนนี้
อยากเห็นวุฒิลงเนี่ยวุฒิได้ลงนะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าฝั่งพระมหาสมปองพร้อมที่จะลงสู่กลางสนามแล้วในตอนนี้
สักนัดก่อนกลับโรงเรียน รายชื่อของผู้เล่นของทีมพระมหาสมปองนะฮะ
ได้แก่นี่เลยครับพระนพดลดิรวโสวัฒธรรมกาย
พระเมธีวัด พระเมธีวชิรดมไล่เชิญตะวัน ท่านเจ้าคุณประสานวัดมหาธาตุ
โอ้โห
ท่านเจ้าคุณนรงกฎวัดพระบาทน้ำพุจับแบ้นะ
ใครจับประตูฮะ
จับประตูโดยท่านเจ้าพระคุณสอง
วันนี้จัดไปเลยครับผมออยแสงสินเพื่อนรักของผมเอง โอ้โหวันนี้จับสนามยิงยิงไปออยแสงสินจับตาไปที่พระมหาสมปองแกะหนึ่งแชะเรียบร้อย
ก็ทายลูกเสกมวลเนาะซ่องเนาะ
มวนเบิร์ดครับผมนั่นนะเย่เวชัวเติม
โอ้ย เอานางแน่ไอ้ประจักษ์ชัยไปใส่แล้วอีหลาลำไยอ่ะ
ขอบคุณเครื่องดื่มจากคุณน้ำทิพย์ครับผม
คุณบอกเต้นที่บนเต้สอบยังกันน่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ฉันน้ำปานะไหมครับ
แน่เออแน่ก็ดีนะพี่ยุทธหาน้ำมาหน่อยเออ น้ำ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 อยู่ไหนสองขวดเลยจ้ะอ๋อไม่ได้มาถวายเลย
ถวายพระอาจารย์ด้วยครับผม
ผู้ใดถวายกัน
วันนี้ต้องบอกเลยครับพระอาจารย์ในห้างประจักษ์นี่อัดฉีดเต็มที่
ฮะ
นะฮะ
อาฉีดพระน้ำบอ
อัดฉีดพระด้วยใช่ไหมฮะ ได้ข่าวว่าพระอาจารย์มหาสมปองตอนนี้จะเข้าค่ายไหทองคำใช่ไหมฮะ
มหาสมปองไหทองคำไหม
อ๋อมหาสมปองไหทองคำเหรอครับ โอ้ซิงเกิลแรกนี่เลยฮะ
ชื่อใหม่ ฮะ
สวดศพนกไม่นับอันแน่เอาถวายแล้วครับพระอาจารย์
เจอกันนะเนาะเจ้าของสนามเจอกับกันนะเนาะเสียต้นพี่ประจักษ์ชัยเจอกันหรือยังนี่นี่เจ้าของสนามโอ้ยยาวจะเป็นงาม คุณไม่กล้าพลาดใช่ไหมเนี่ยเพราะทีมคุณเล่นเอง
ผมพากได้ครับ
อ่า
ใช่ฮะ ถ้าผมพากจะเป็นบักภาค
อ่า
ถ้าพระอาจารย์ภาคจะเป็น
พระภาคพระภาค
นั่นแน่ และตอนนี้ฟุตบอลยังอยู่ที่กลางสนามนะฮะผมกีตาร์เรคคอร์ดจะสามารถทำประตูกับคนอินลัมได้หรือไม่จับตากันที่กลางสนามในตอนนี้ ส่งไปที่คนอินลัมโอ้โหขอบคุณครับพระอาจารย์
มานั่งน้ำกัน
นั่งไม่ได้ฮะ นั่ง
ทำไมฮะ
ยืนเอาดีกว่าครับผมเพราะไม่อยากนั่งครับ ที่จริงมุกเราก็เล่นหมดแล้วนะพระอาจารย์นะ
ไม่หมดยังมีอีกมากมายฮะเยอะแยะมากมายเปิดถอย
ไม่หมดแล้วครับ ทำไมทำไมพระถึงใส่จีวรฮะ
เออ ก็ต้องห่มให้มันเรียบร้อย
ไม่ใช่ฮะ คือใส่ลุดอีวิตตองแล้วมันหลุย เจริญพรเอาละครับภาคบอลต่อครับอาจารย์ครับ
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์
ครับผม
สำหรับทีมคนอิลัม
และกีตาร์เรคคอร์ด
โอ้โห เจอกันไปนะฮะ
ครับ
ใครเป็นใครยังไงบ้างฮะ
ไม่รู้ครับ <laughs> ใครเป็นใครก็ยังไม่ได้สอบ
ไม่ส่งรายชื่อให้
ไม่สอบถามยัง
ใช่ระบักลาออยอยู่เลยล่ะ
ออยอยู่ไหนฮะออยแสงสิน
ออย ออยยังถือ ออยยังถือกล้องอยู่เลย
ออยถือกล้องอยู่
อือหือ
นี่แหละฮะเบอร์นี้ ฝั่งนี้ก็คือคนอินลำร่วมกับซองดูฮี และก็เฟนมิวสิก
โอ้โห
นะฮะเพียวโปรดักชั่นอยู่ที่ฝั่งของคนอินลำจับมาที่กล้องนะโอ้โหกีตาร์เรคคอร์ดวันนี้เราขอเป็นศัตรูกันหนึ่งในสนาม มาคุณลังวะเอาวะเอาวะเราล่ะไอ้ยอย่าเรียกไปดิไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมยืมพระมหาสมปอง
สองล่างวะคนละสองล่างวะ
รีอันนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ สปอนเซอร์นะฮะ
ห้างนกห้างนกแบรนด์แบรนด์
เอาเอารังนกฮะ เอาละครับ จับตากันในส่วนของการสนามอยู่ที่คนอินลัม
นะก็
เดฮะ ฝั่งของกูอินลัมนั้นยังได้ฟุตบอลแอนด์เฟรชโรดินบริเกชั่น อยากจะบอกว่า ขอเสียงกองเชียร์คนอินลัมหน่อยแล้วว่าเฮ้ย กองเชียร์กีตาร์เล่นคอร์ดส่งเสียงดังดังขอบคุณครับพระอาจารย์ คุ้มค่าราคาคน
มัก มักผู้เรียบเรียง
ยัง
เฮ้ยคนบ้านเขาได้คนเรียบเรียงดนตรีอะ
ใครครับ
เอกคันฉัน
อ้าวคนบ้านเดียวกับพระอาจารย์
ไกลกันนะเนาะ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิพระสาร
พระอาจารย์อยู่โคราช
เฮ้ยเขาเกิดโคราชโตชัยภูมินามสกุลอยู่บุรีรัมย์แม่เป็นคนร้อยเอ็ด
บวชเรียนที่กรุงเทพ
วันนี้กรุงเทพ
อ๋อ
ครับ
ศึกที่ไหนครับ
แก้ว
พระอาจารย์บอกยังนะฮะ
ขณะนี้ยังศูนย์ต่อศูนย์
ปีนี้พระอาจารย์เข้าเข้าเท่าไหร่แล้วฮะ
สี่สิบสอง
โอ้โห สี่สิบสองกำลังดี
ยังไง
วัยเจ้าสัวฮะ
โอ้โห เล่นดีมากเลยคนอินลำเสื้อสีขาวสีคุณน่ะ มีการแบบว่าส่งแบบโนลุก
โนลุกคืออะไรฮะ
ไม่มอง
ฮันแน่อ๋อ
ไม่เขินไม่เขินหรอก ไม่ต้องแอบยิ้มหันไป
เดี๋ยวโอ้เราศิษย์มหาจุฬานะครับผม
อ้าวส่งแบบโนลุกนะสวัสดีนะลูกสวัสดีนะเดินทางปลอดภัยมีความสุขครับเลย
โนลุกนี่คือไม่มอง
ไม่มอง
อืม
เฟอร์มิโน่ไงการยิงประตู no look ไง
ผมเสียดายเอ่อเกียรตินิยมผมที่จบมาครับอาจารย์
เอกภาษาอังกฤษด้วย
โนรุกอื้อหือ
โอ้โหภาษาอังกฤษ เก่งภาษาอังกฤษไหมเนี่ย
ผมเคย เคยขึ้นรถเมล์แล้วฮะ
ยังไง
โนลุกเหมือนกันครับผม
ทำไม
ไม่มีใครลุกเลย
ไปขึ้นรถเมล์ไหมเคยฟังเพลงมุกรถเมล์ไหม
เคยฟังฮะ
จอดนิ่งๆ ผู้หญิงจะลง
เป็นไงฮะ
รถก็จอดให้ผู้หญิงลงไป
ลงไหมครับผม
ป้ายต่อมาผู้ชายกดกิ่ง จอดง่ายๆผู้ชายจะลง
ตรงโน้นหนูหนูมาถ่ายวิดีโอ
ลงไหมครับผม
ผู้ชายก็ลงไป
พระอาจารย์สมปอง
ถึงทีเราสิเนี่ย วันโกนใหม่ๆด้วย
ยิงเข้ามาแล้วพระอาจารย์ วันโกนก็ช่างพระอาจารย์เลยตอนนี้ยิงอย่างเดียววันโกนวันพระไม่เคยสน
ขอไปกดจริงแล้วนะพระไปกดจริงปั๊บ
ยิงมาอีกรอบหนึ่ง
น้องถามหาอยู่
เอาเลย โอ้โหเกือบโดนโอ้โหเดี๋ยวพระอาจารย์ทำน้ำปลาร้าด้วยเหรอครับ
น้ำพี่ชายเขาทำเอาไปลงทาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
เมียผู้รองผู้กำกับภาคสี่ชื่ออะไรฮะเมีย ภาคสามตกลงภาคสี่หรือภาคสาม
ครับผม
ภาคสามน้ำปลาร้านี่อร่อยไหมฮะ
เมื่อกี้ลงรถเมล์แล้วไงต่อพระอาจารย์
น้ำแจ่วฮ้อน
น้ำเจ่อฮอน อ๋อหนึ่งได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
ได้ได้ได้ ผู้หญิงไปกดกิ่งจอดนิ่งๆผู้หญิงจะลงผู้ชายไปกดจอดง่ายๆผู้ชายจะลง พอพระไปกดเท่านั้นแหละซองดูฮีเอ้ย จอดนานๆหัวล้านจะลงนะมุกปูปูมาแต่ว่าดูเจอน้ำปลาร้าเอาไปกินมั้งแจ๋ว
เขากำลังคุยกัน
ยูเซอร์ไงโฆษณาให้ไหมเออมันจะมอบให้น้ำลูกนี้โอ้โหปัดแล้วไม่พ้นขีดอันตรายด้วยนะฮะ เกิดภาวะแทรกซ้อนสำหรับลูกนี้ สุดท้ายลูกนี้ก็จากไปอย่างสงบเลยทีเดียวเชียว โยมประจักษ์ชัย
เจริญพร
งานจะหนักงานจะเหนื่อยแค่ไหน
ยังแหล่ไทยเป็นไงฮะพระอาจารย์
คุณมาหาพระอาจารย์บอยหน่อย ท่านมีน้ำแจ่วฮ้อนมอบให้
คุณเป็นเมืองเลยด้วยนะครับ
แต่ไม่ได้มอบเฉยๆ
มอบธรรมดาไม่ได้
คุณต้องอัดคลิปให้ท่านด้วย
ใช่ พระอาจารย์แหล่เป็นไหมครับ
บัดเน
เอาแหล่ไทยยังแหล่ไทย
แหล่ไทย
นะฮะ
แม่ปะบูที่อยู่ในสระ
คนละเพลง
จะต้มให้พระหรือต้มให้เนน
จะต้มให้ชีแล้วยังไง
ถ้าต้มให้หลวงพี่
ฉันจะบวชตอนเพลเตรงเตรงเตรงต่อย
ไว้พรุ่งนี้
ไฟไม่หอยแมงผู้พระอาจารย์ครับ
ว่ามันแดงโน่บ่
ช่วยอุทธรณ์นรกให้ผมด้วย
ลูกนี้ โอ้โห เอ้า โอ้โหผู้สาประถวายน้ำปานะพระอาจารย์หน่อย
อัถวาย เฮ้ยคุณอินลับจากประตูไปแล้ว เอาละฮะตอนนี้
สามประตู
พระอาจารย์ฮะเบาหวานขึ้นเบาหวานพระอาจารย์ขึ้นแล้ว
ตู สามประตูต่อสี่
กรรมการได้ส่งสัญญาณว่านี่คือเสียงนกหวีด
ไผได้สามไผได้สี่นี่ น้อง ไผได้สามไผได้สี่คะ
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า bird หวีด
อะไรนะ
บีด bird
เบอร์สี่
bird บีด
สามต่อสี่ไล่มาอีกแล้วสำหรับคนอินลำ
และ
และเขาก็ถูกไล่นำห่างเป็นห้าสามเหมือนเดิม
ครับผม
โดยลูกฟรีคิกลูกนี้ครับของกีตาร์เรคคอร์ด
ครับ
เล้าใจกันเหลือเกิน
นั่นนะฮะ
และวันนี้เจ้าของสนามนะไม่ให้ใครที่เรียกว่ามาแข่งกับเราเลย
ครับ
แต่ว่าใครที่รอกลัวเครื่องร้อนนี่สามารถวอร์มได้ทุกสนาม
ครับ
แต่เรียกว่าเช่าสนามเดียวใช้ได้ทุกสนาม
ครับ
ช่างคุ้มค่าเสียเหลือเกิน
ครับ
ลูกนี้เป็นยังไง ท่านนายกคิดว่ายังไงครับลูกนี้ครับ
ครับคุณสันติพัฒน์ครับตอนนี้เราจะมาจับตาชิดกันท่านผู้ชมครับยังอยู่ที่กับพระมหาสมปองว่าจะยังคงสามารถจะบิณฑบาตได้ปกติหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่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 รู้
เสี่ยงนะพระอาจารย์นะตัดออกดีๆ
ตัดออกไปเลย
อย่าลืมครับผมเข้าไปกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องพระมหาสมปอง Channel ด้วยนะครับผม
สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆนะจ๊ะ
นี่ก็มีระฆังไหมฮะ
มีฮะ
ระฆัง
กดระฆังก็ดีมันจะได้ใหญ่หน่อย
ทำไมพระตีระฆังหมาถึงหอน
เอาเพราะว่ามันแจกแก้วหูมันนะ
ไม่ใช่ฮะ
เพราะอะไรฮะ
พูดได้ไหมครับ
ได้สิ
มันมีน้ำตา
ว่าพระหลวงตาไม่ใส่กางเกงในไปตี
คือเหี่ยวเถอะนะ
ไม่เห็นแล้ว
อันนี้หน่อยก็ได้นะ
เน้นหน่อยไปยัง
หน่อยเนาะอันนี้นมนี่คักเลย
จังไหน
โอ้อย่างว่าสมปองนี่เลย
นี่โอ้โหตรงนี้นะ ขอโทษขออภัยกันนะฮะตรงนี้เป็นฟรีคิกกำลังจะหลุดไปนะฮะต้องขออภัยเพราะว่าเป็นการป้องกันนะขอโทษขออภัยกันนะ ตรงนี้เรียบร้อยเรียบร้อยอ่าขอโทษขออภัยกันเรียบร้อยฮะสำหรับกีตาร์เรคคอร์ดแต่คนอินลัมบอกว่า เราจะรับคำขอโทษด้วยการยิง ลูกนี้เขายิงรอดจังหวะอยู่จุดจุดจ้องจ้องจุดจุดจุดจ้องเขาไม่เข้าเขาไม่เข้า ยังไงตรงนี้ยังไง แล้วลูกนี้โอ้โห บอกแล้วฮะว่าคนอินลำนี่ ลูกตั้งแต่ของเขาตั้งแต่เคลียร์แล้วฮะเขาก็ยิงเข้ามาแล้วฉะนั้นเนี่ย ลูกฟรีคิกหน้าประตูนี่ ถือว่าขนม ยิงกันจะจะเลยเมื่อกี้นี่สองประตูต่อสามฮะโอ้โห ยังไว้ใจอะไรไม่ได้สองสามก็เสียงนั่นเป็นเมื่อกี้ต่อค่าเบิ่งโทรศัพท์สองสามนะกินได้เรคคอร์ดประมาทไม่ได้นะ จะต้องฉีกหนีไปอีกครั้งเพื่อลดความกดดัน แต่ว่า คนอินลัมก็ไม่ย่อท้อเอ้าเนี่ยอีก เฮ้ยเดี๋ยวให้กำลังใจแน่ก็ไม่ได้ไล่มาแล้วกันหนีไปหมอนี่เซว่าจะวันนี้จากกัน โอ้โหกีตาร์เรคคอร์ดมาพูดยังไม่ทันได้ขาดคำพระเอก พระเอก มิวสิกเพลงรถบ่มีน้ำมันคนนี้เหรอโอ้เออสี่สิบสี่นะนับน้องอะไรของจันนี่นะพระเอกรถบ่มีน้ำมันอันที่เหมือนกันโอ้โยนไปเหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วก็มงลูกนี้ฉลับเข้าไป
นั่น
สวยงามและสวยงาม
อ๋อนั่นจ้าจ้าจ้า
ตามไปเอ้าหุยไม่อยู่ซ้ำสี่ต่อสองแก่ง
ปิดไง
ตอนแรกฟรีคิกตามมาสมสันเด้อ
ครับผม
เขาเขียนหน่อยเดียวจนไปพระเอกมิวสิกรถบ่มีน้ำมัน
อันที่เท่านั้นกัน
มงเข้าไปอย่างสวยงาม ธรรมดาจริงๆนะ อะเอาไว้โอเคนะ
อย่าลืมครับผมอาจารย์ครับวันนี้เรามีบัตรแจกด้วย
ใช่ฮะ
สำหรับ FC ท่านใดที่ยังไม่เดินทางกลับนะครับ เป็น FC ทุกค่ายก็ดีวันนี้เรามีบัตรแจกนะครับผม
ใครที่รักกันจริงพูดง่ายๆฮะ
เป็นบัตรของประชารัฐ นี่เลยครับเป็นบัตรคอนเสิร์ตครับอาจารย์ครับเทปบ้านแลนด์
มูลค่า 500 บาท
เนี่ยฮะ
แต่ว่ามอบให้ฟรีนะ
ครับผม
ใครที่อยู่งานนี้
พระอาจารย์ก็มาใช่ไหมฮะวันนั้น
ต้องมาฮะทำไมต้องมาเลยเพราะต้องมาเป็นคนเปิดงาน
อ๋อ
กับบทเพลงคิดมาโอลาช้ำหนักหัวรักที่จะส่งเงิน
เหมือนเลยฮะ
ทำตามเมียสาวเลย
ครับผม
อ่า
เออไปนั่นแหละ
อ่า
ไป จับตากันที่กลางสนามครับอาจารย์ครับตอนนี้ยังอยู่ที่เบอร์สี่ของกีตาร์เรคคอร์ดเปิดขึ้นมาอาจารย์
หมงสกัดไว้ได้ฮะ โอ้โหหมงขึ้นมาตัวนี้เป็นฟุตบอลเชิงสูงกัน
ทำไมฮะ
ฟุตบอลใช้หัว
อ๋อ เชิงสูง
โอ้โห แล้วก็มง
ถ้าเชิงล่างแล้วฮะ
ถ้าเชียงล่างจะชัดเท้า
อ๋อเขาเรียกว่ามิดเชิง
ตรงนี้
ลูกนี้เรียกว่าลูก ฟุตบอลครับอาจารย์
เคลียร์ปุ๊บยิ่งปั๊บนี่ทำหน้าทักไหมแม่เมื่อกี้ต้องมีคนหลังไปยืนด้วยเลยนะว่าวันนี้นี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นๆจัด
ไปที่นะครับแสดงฟังฝ่ายังไงโอ้โหจะได้ต่อนะครับคนที่ขี่นกโทรสายตรงมาแล้วนะครับ บอกว่าต้องเรียนทั้งหมดสองสองสี่
ว่าท่านได้นอนหอน้ำมัน
สองสี่แปดนะครับเอาละครับลงไปสวยมากครับวันนี้ ยังไงครับยังไงให้กลับมาตรงนี้ครับ ยังไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ย้อนยาวจังหวะนี้ครับใช้ความสูงใหญ่ได้
พี่เก่ง พี่เก่งคะ
ครับ
เปรียบ
ยิ้มให้หน่อยค่ะอ่านั่น
ช่องไหนครับ
อะ
พิกกี้เบียร์ของเราพิกกี้
ช่องไหนนี่
อะไรนะ
ช่องไหน
ช่องอีนัน
ช่องอินนัน
ใช่
นกอ่าอย่า
เออ
สมองเด้อเพลงนี้ผมร้องได้
ขอเพลงนกเจ้าหน่อยค่ะพี่ เจ้าของผลงานเพลงนกเจ้า
เอาลองสินก นก
เอาละครับจังหวะนี้
เนี่ยไม่เป็นอะไรไม่เก้าพยางค์นะไม่ถึงเก้านะ
เออ
ไม่เป็นไรแค่นี้ได้
เอ้ย
แต่น้ำในสายตาน้ำมันไหลออกตาหย่อนบางตาบอกเก่า
นั่นบอกเข้ามาในนั่นเข้ามาข้างใน
เอาแก้วมาด้วย
อายและให้เป็นทุกข์ตัวน้องและสู้กันกันกับเขากาผู้เบามาอ๋อคนนี้
นี่มุดมานี่อุ้ยไม่ได้
คะ
เข้ามาเลยเนี่ยมานั่งกินด้วยกัน
ลูกเกรงใจ
เพลงนี้นะครับเพลงนี้
FC ให้เบียร์มาลังนึง
คนเรียบเรียงเข้ามานะครับผมอาจารย์กิติภูไทยนะครับเป็นคนเรียบเรียงเพลงนี้นะครับผมสุดยอดมากครับผมสารล้านวิวนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะครับอาจารย์ครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ชอบเพลงเขา
เพลงอะไรฮะ
เอาผู้เบาเกาเนี่ย
โอ้
สุดยอดแค่เนี่ยสักท่อนสักท่อนหนึ่งดิ
อยากบอกฮักไอ้ายกัน
จังหวะนี้ ตอนนี้ที่เด็ดก็กำลังจะไปขอเสื้อคนอินลัมนะตอนนี้เวทีสนิทกับนู้นแล้ว
ก็ยังวันสังคม
ที่เอาทุกทุกสโมสรเลย
อยากจะบอกหัก
เอาละครับกีตาร์เอาละครับเสียบอลหน้าประตูตัวเองครับคุณก้องสาธุยังไงก้องสาธุยังไงคืนกลับหลังไปเจ้าของผลงานเพลงเอาคืนให้กีตาร์เฉยเลยครับจังหวะนี้บอลยังไม่
สาธุประดิษฐ์ ให้กับถนนจันทร์ อ่าฮะ
เด็ดบ่ค่ะ
ออกครับยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นตรงกลางสวยมากตรงนี้กองหลังเคลียร์ออกมาตรงกลางจังหวะนี้ไม่บอลลอยบอลตกจังหวะนี้เฉียดเสาไปสองมิลลิเมตรเท่านั้นเอง
เด็ดบ่
ก็ยังมันสังคม
พูดแล้วก็
แย่อยู่
ไอ้ายสโลแกนต้องมาเด้
สิบวชบ่ล่ะ
เอาละครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องชมพละกำลังของกีตาร์ครับ
คำใดอ้ายใส่บ่อย
พละกำลังคืออะไรฮะ
กำลังนี่แหละครับ วิ่งไล่ทุกตัวไม่มีหมดจริง
เอาบะ
ๆ ครับนี่ครับโอ้โห
อ่าฮะ สนับสนุนด้วยเครื่องเสียง
โซเนียลกดปุ่มนิดเดียวอ้าวพังซะแล้ว
อ่าฮะ
มองพักอกได้จังหวะนี้ก็สาธุไปยังไง โอ้โห กรรมการว่าไง
กรรมการเปิดกรรมการว่าไง
กรรมการบอกว่าดูที่บอลครับจังหวะนี้ เอาละครับ เอาละครับสองต่อหกคนยิงเองเลยครับสกัดออกไปได้ โอ้โห
ตรงนี้ต้องบอกว่า
โอ้โหจังหวะนี้ตามช่วงถลอกกันทีเดียว
นี่คือลูก
ลูกเตะแก่ครับ
ลูกฟุตบอลครับผม
มาถูกต้อง โอ้โหจะคิดตัวแล้วครับตรงนี้ยังไงขึ้นกลับมาคุณเดินไม่ก่อนตักยาวออกไปที่ข้างสนามครับ โอ้โห
ออกไปไหนฮะ
เวลาอีกเยอะครับของคุณต้ายังมีโอกาสบุกโอ้โหเข้าสนามกันเลยทีเดียว
อะ
ใช่ไหมฮะ
เอาละครับ
แล้ว
เมื่อยครับไม่หาพวกนี้พวกไปสักคนแต่ว่า
พี่ยิ้มให้หนูหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาใหม่สรุปมาใหม่
ครับผมหนึ่งพันบาท เพราะว่ากว่าจะออกคอนเสิร์ตเราต้อง
เอา
ตรงกลางมาขวาเติมแล้ว
ขอบคุณน้ำดื่มเย็นๆจาก
ไหลบอลต่อคุณเต๋อพลกรครับตอนนี้เข้าอีซ้ายยังไง
ไหทองคำค่ะ
เต๋อพลกรเจ้าของผลงานเพลง แล้วก็มีดาวซันโวอีกสองพันบอสโลหนึ่งสองสามสี่ได้หมดเลยดิขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำซิกนิกพรุ่งนี้ 17นาฬิกาทั่วโลกพัฒนาก่อนครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ผมกำลังมาหาสปอนเซอร์กินแล้วครับ
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ช่อง
อีนัน Channel ค่ะ
ดี Channel นะครับ ผมเจ้า
เอาละครับจังหวะนี้บอล
อย่าถามว่าผมเป็นใครมาจากไหนไม่เป็นไรครับ
เล่นเรียกบอลไปคุณภูผาครับถึงแล้วยังไงยิงโอ้โห
ผมเป็น น้องน้องน้องพี่คนนี้แหละครับ
นก
คุณไอแสงสินเราฟังเพลงนกเจ้ามวนให้
น่ะ
ทีนี้แล้ว
พี่เก่งคะไหนๆก็เป็นเจ้าของผลงานเพลงนกจ๋าแล้วนก
ครับ อ่า
สักนิดนึงไหมคะ
นก อ่าครับขอบคุณครับผมเขากินเขากันสู้เขาแห้ง
ขอบพระคุณมากเลย ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่สนามฟุตบอลนะคะเตะบอลกระชับมิตรในห้างประจักษ์ชัยนะคะ
ยังครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งครึ่งนะฮะต้องระวังให้ดี
เจ้าของค่ายไหทองคำนะคะ จะขึ้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็น การตัดช่างผมนะสุดยอดมากคุณทัติ
บ๊ายบาย
เบอร์สิบหกนะฮะสุดยอดมาก
กรรมการอยู่ไหนฮะ